ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศบนท้องถนนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป การเดินทางระหว่างทางนะครับ ไป วัด ไผ่ดำเจริญสุขนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ วัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ สวยงามบรรยากาศทุ่งนานะครับ อยู่ข้างทาง จะมีบ่อเล็กๆบ่อเล็กๆยาวๆนะครับ อยู่ข้างทางก็จะมีปลา มี มีปลาเยอะครับแถวนี้ นะครับ นี่เป็นถนน สังขะนะครับ เส้นไปหนองจอกนะครับ เส้นเล็กๆสองเลน สวนกันนะครับ นี่ก็ไปวัดนะครับ ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับ วัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับ ครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดต่อสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตวิดีโอใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอการเดินทางวิดีโอไปเที่ยววัดไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ จะเป็นบรรยากาศสวยๆแต่ว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยจะชัด เป็นถนนคอนกรีตนะครับถนนปูนนะครับ นี่ก็ ช่วงเวลา ประมาณ เกือบเที่ยงนะครับประมาณเที่ยง นิดๆนะครับ แดดกำลังแรงเลยนะครับ นี่นะครับก็ถึงแล้วนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดต่อติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับขอบคุณมากๆครับ